บ้านเดี่ยวมือหนึ่งทะเบียนบ้านกรุงเทพราคาถูกสุดตอนนี้ ทุกคนคิดว่าเท่าไหร่กันคะ ใครเคยเจอราคาถูกสุดเท่าไหร่เนี่ยลองคอมเมนต์เข้ามากันก่อนได้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Think of Living เราเจอถูกสุดเท่าไหร่อยู่โซนไหนบ้างไปชมกันค่ะ ราคาบ้านเดี่ยวในเขตกรุงเทพนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งเท่าที่เรารวบรวมข้อมูลมาเนี่ยพบว่าราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หกถึงเจ็ด ล้านบาทขึ้นไปนะคะ เป็นส่วนมาก แต่ถ้าถามว่าบ้านเดี่ยวในเขตกรุงเทพที่มีราคาต่ำกว่า หก ล้านยังมีอยู่ไหม คำตอบคือยังมีอยู่นะคะ จากที่เราสำรวจมาเนี่ยโครงการบ้านเดี่ยวเปิดใหม่ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยพบทั้งหมด สิบเอ็ด โครงการด้วยกันค่ะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สาม ล้านปลายๆ ไปจนถึงเกือบๆ หก ล้านบาทค่ะ ซึ่ง สิบเอ็ด โครงการนี้จะกระจายตัวอยู่หลากหลายเขตเลยค่ะ แต่ถ้าดูภาพรวมใหญ่ๆแล้วเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าแบ่งเป็นฝั่งกรุงเทพตะวันออกและฝั่งกรุงเทพตะวันตกค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะ เขตเหล่านี้เนี่ยจะอยู่ตามแนวขอบของกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งถ้าดูแผนผังกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดิน หรือพูดง่ายๆก็คือโซนเหล่านี้นะคะ มักจะเป็นพื้นที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อย หรือพื้นที่เกษตรกรรมนั่นเองค่ะ ดังนั้นก็ทำให้ที่ดินในโซนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีราคาไม่สูงมากนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มดูกันทีละเขตค่ะ เริ่มกันที่ฝั่งกรุงเทพตะวันออกกันก่อนเลย เพราะว่าเป็นฝั่งที่มีโครงการเยอะนั่นเองนะคะ เขตแรกค่ะ เขตคลองสามวานะคะ เป็นเขตที่มีบ้านจัดสรรเป็นจำนวนมาก มีโครงการบ้านหรูหลายแห่งนะคะ เพราะว่าเป็นโซนที่สามารถเข้าถึงแหล่งความอุดมสมบูรณ์ข้างเคียงได้ไม่ยากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนรามอินทรา มีนบุรี แล้วก็สุขาภิบาลห้านะคะ รวมถึงยังมีทางด่วนฉลองรัช แล้วก็วงแหวนกาญจนาภิเษกด้วย ทำให้เข้าออกเมืองได้ค่อนข้างสะดวกเลยค่ะสำหรับเขตนี้นะคะจะมี สอง โครงการด้วยกันค่ะ โครงการแรกกับ The Rico Residence รามอินทราจตุโชติค่ะ ในราคาเริ่มต้น ห้าจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทนะคะ ที่นี่เป็นโครงการจัดสรรที่มีส่วนกลางให้ใช้งานครบครันตามมาตรฐานเลยค่ะ บ้านเดี่ยวที่มีราคาต่ำกว่า หก ล้านของที่นี่นะคะ จะเป็นบ้านเดี่ยว สอง type แรกค่ะ เป็นบ้านหน้ากว้าง ห้องนั่งเล่นโปร่งๆ ได้ช่องแสง สาม ด้านทั้งคู่เลย โดยบ้านไซส์เริ่มต้นนะคะ จะมีห้องนอนชั้นล่าง สามารถรองรับผู้สูงอายุได้ ส่วนชั้นสองเนี่ยจะเป็นห้องนอนใหญ่ สอง ห้องเลย มีมุมแต่งตัวและห้องน้ำในตัวทั้งคู่ลักษณะเป็น master bedroom สอง ห้องเลยค่ะส่วนอีกไซส์หนึ่งนะคะ ชั้นหนึ่งเนี่ยจะได้ห้องครัวแบบปิดเป็นสัดส่วนแทน ส่วนชั้นสองนะคะจะเป็นห้องนอน สาม ห้องด้วยกันค่ะ ถัดมาค่ะกับ V ทางด่วนรามอินทราวงแหวนค่ะ ในราคาเริ่มต้น ห้าจุดเก้า ล้านบาทค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวแบรนด์ใหม่จาก Developer เจ้าใหญ่อย่าง Land and House นะคะ ที่เขาเนี่ยทำออกมาเพื่อเอาใจคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่า เขามาในสไตล์ modern element น้อยๆ โทนสีขาวๆ ทั้งบ้านแล้วก็ตัวคลับเฮาส์ของโครงการเลยค่ะสำหรับฟังก์ชันส่วนกลางนะคะ ก็จัดมาให้ใช้งานครบครันเลยค่ะ ตั้งอยู่กลางโครงการทำให้ลูกบ้านแต่ละโซนเนี่ยสามารถมาใช้งานได้ใกล้ๆนะคะ โดยบ้านไซส์เริ่มต้นของที่นี่นะคะ เขาจะเน้นให้ห้องนั่งเล่นเนี่ยได้ช่องแสงสามด้าน ได้แสงเยอะดูโปร่ง แล้วก็ take view สวนรอบบ้านได้บรรยากาศดีค่ะสำหรับห้องครัวของที่นี่จะได้เป็นครัวแบบปิดทุกแบบเลย ส่วนห้องนอนก็จะมีสามห้องอยู่ชั้นสองทั้งหมดเลยค่ะ มาต่อกันที่เขตมีนบุรีค่ะ เขตนี้นะคะ เดิมทีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีการเปลี่ยนไปเป็นพื้นที่อยู่อาศัย อาคารพาณิชย์ รวมถึงมีแหล่งงานสำคัญอย่างนิคมอุตสาหกรรมบางชันด้วยค่ะ เขตนี้เนี่ยจะมีหนึ่งโครงการด้วยกันค่ะ ซึ่งก็คือ The Times Garden มีนบุรีราษฎร์อุทิศค่ะ ในราคาเริ่มต้น สามจุดเก้าเก้า ล้านบาทนะคะ เป็นโครงการที่มีเพียง สิบ ยูนิตเท่านั้น จึงไม่มีส่วนกลางให้ใช้งานนะคะ แต่ว่าก็จะได้เรื่องความเป็นส่วนตัวนั่นเองค่ะ แล้วก็โครงการนะคะเขาจะตั้งอยู่ในซอยราชอุทิศ เจ็ดสิบ นะคะ เข้าไปประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร ซึ่งพื้นที่โดยรอบโครงการเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมเขียวๆเลยค่ะ ซึ่งตัวบ้านของที่นี่ก็ออกแบบมาเพื่อเอาใจคนชอบทำสวนโดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าได้ที่ดินขนาดใหญ่กว่า หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไป ส่วนตัวบ้านเนี่ยจะไม่ได้มีขนาดใหญ่นักนะคะ เพราะเขาเน้นให้มีพื้นที่ว่างด้านหน้าบ้านเยอะๆแทน เพื่อที่จะได้ทำสวนปลูกผักได้สำหรับบ้านที่นี่นะคะ จะมีให้เลือกแบบเดียวค่ะ ขนาด หนึ่งร้อยสี่ ตารางเมตรนะคะ ไม่ใหญ่มากแต่ก็ออกแบบมาได้น่าสนใจทีเดียวค่ะ เพราะว่าได้ห้องนั่งเล่นฝ้าเพดานสูง double volume เพิ่มบรรยากาศให้ดูโปร่งโล่งนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยจัดฟังก์ชันมาให้ สาม ห้องนอน โดยมีห้องนอนห้องหนึ่งเนี่ยอยู่ชั้นล่าง ทำให้สามารถรองรับการใช้งานของผู้สูงอายุได้นะคะ แต่ถ้าอยากต่อเติมที่จอดรถเพิ่มเนี่ยก็ยังทำได้นะคะ เพราะว่ามีที่ดินเหลืออยู่นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะกับเขตหนองจอกค่ะ เป็นเขตที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุดของกรุงเทพมหานครเลยค่ะ โดยเขตนี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่เกษตรกรรม แล้วก็ครึ่งหนึ่งของพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นพื้นที่ดินเปล่าอยู่นะคะสำหรับเขตนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ โครงการด้วยกันค่ะ โครงการแรกกับเต็มสิริ ไพรเวท หนองจอกประชาสำราญค่ะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวบ้านแฝดบนถนนประชาสำราญ ซึ่งมีราคาจับต้องได้ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าบ้านเดี่ยวที่นี่นะคะ มาในราคาเริ่มต้น สามจุดเก้าหก ล้านบาทค่ะ แล้วก็มีจำนวนเพียง แปดสิบแปด ยูนิตเท่านั้น ทำให้บรรยากาศภายในโครงการเนี่ยเงียบสงบนะคะ ส่วนบ้านเดี่ยวของที่นี่นะคะ จะมีเพียงแบบเดียวค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ สองถึงสาม คันค่ะ แล้วก็ออกแบบให้ชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นพื้นที่ Common Area ขนาดใหญ่ ลักษณะเป็น L shape นะคะ ทำให้สามารถจัดฟังก์ชันยืดหยุ่นได้ แล้วก็ที่นี่เนี่ยจะได้ครัวปิดเป็นสัดส่วนด้วยค่ะ ส่วนชั้นสองก็จะมีห้องนอนอยู่ สาม ห้องด้วยกัน ซึ่งจะแชร์ห้องน้ำร่วมกันที่โถงกลางค่ะ มาต่อกันที่โครงการ Diamond Place ประชาสำราญค่ะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ดินขนาดใหญ่ หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไป ในงบประมาณ สี่ ล้านต้นๆค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจเลยไม่น้อยนะ เพราะว่าบ้านเดี่ยวที่มีขนาด หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไปเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะมีราคา ห้า ล้านขึ้นไปกันแล้วค่ะสำหรับที่นี่นะคะจะมีบ้านเดี่ยวให้เลือก สอง แบบค่ะ ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด และ สองร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตรค่ะ ขนาดไม่ใหญ่มาก ดังนั้นพื้นที่ดินข้างบ้านก็จะเหลือเยอะนะคะ ทำให้รองรับการต่อเติมขยับขยายในอนาคตได้ ส่วนจุดเด่นของการจัดฟังก์ชันบ้านที่นี่นะคะ เขาจะมีห้องชั้นล่างที่สามารถจัดเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้ หรือจะจัดเป็นห้องทำงานส่วนตัวก็ได้ แล้วก็ได้ห้องครัวแบบปิดด้วยค่ะส่วนห้องนอนชั้นสองเนี่ยจะได้ห้องน้ำในตัวทุกห้องเลย โดยห้องนอน master เนี่ยมีขนาดใหญ่มากค่ะ สามารถวางเตียงนอนแล้วก็จัดโซนนั่งเล่นพักผ่อนได้ด้วย พร้อมกับมีมุมแต่งตัวแล้วก็อยู่ติดกับห้องน้ำภายในห้องเลยค่ะ ถัดมาค่ะกับ The Plant ฉลองกรุง สอง นะคะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่ตั้งอยู่บนถนนฉลองกรุงนะคะ ไม่ไกลจากนิคมอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งบ้านเดี่ยวของที่นี่นะคะ เขาจะตั้งอยู่บนพื้นที่ดินขนาด หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไป ในราคาเริ่มต้น สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาทค่ะโดยบ้านที่นี่นะคะ เขาจะมีให้เลือกทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะคะ ขนาดตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปจนถึง สองร้อยห้า ตารางเมตรนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นบ้านที่หน้ากว้าง จอดรถได้ สองถึงสาม คันนะคะ แล้วก็โครงการเนี่ยจะตั้งอยู่บนพื้นที่ดินเกือบ เก้าสิบ ไร่ ก็ถือว่าใหญ่ทีเดียวค่ะ ทำให้มีส่วนกลางให้ใช้งานได้ครบครัน แล้วก็จะมีสวนซึ่งตั้งอยู่กลางโครงการ ทำให้ลูกบ้านเข้าใช้งานง่าย แล้วก็ได้บรรยากาศที่ร่มรื่นด้วยค่ะ โครงการสุดท้ายในเขตหนองจอกค่ะ กับ The Extenso ประชาสำราญค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวที่มีราคาเริ่มต้น ห้าจุดสี่สอง ล้านบาทนะคะ โดยบ้านของที่นี่เนี่ยจะตั้งอยู่บนพื้นที่ดินใหญ่ หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไปนะคะ มีพื้นที่รอบบ้านเยอะ แล้วก็เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ หลังคาปั้นหยามีให้เลือก สอง แบบด้วยกันค่ะ จัดฟังก์ชันใกล้เคียงกันเลยค่ะ ได้ห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ แล้วก็ได้ครัวปิด มีห้องชั้นล่างสามารถจัดเป็นห้องผู้สูงอายุ หรือห้องทำงานก็ได้ แล้วก็ห้องนอนชั้นสองเนี่ยจะมี สาม ห้องนอนด้วยกันค่ะ ซึ่งไซส์ใหญ่เนี่ยจะได้ห้องน้ำในตัวทุกห้องเลย สำหรับส่วนกลางของที่นี่นะคะ ก็จะมีคลับเฮาส์ ฟิตเนส สระว่ายน้ำให้ใช้งานครบตามมาตรฐานเลยค่ะ ถัดมาค่ะกับเขตลาดกระบังค่ะ เดิมทีนะคะ เขตนี้ก็เป็นพื้นที่เกษตรกรรมเช่นกัน แต่ว่าภายหลังก็เปลี่ยนเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมมากขึ้นนะคะ มีโรงงานขนาดเล็กขนาดใหญ่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก รวมถึงเป็นโซนที่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะคะ ทำให้ปัจจุบันเนี่ยมีบ้านจัดสรรเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากเลยค่ะ โดยเขตนี้นะคะจะมีหนึ่งโครงการด้วยกันค่ะ คือ The Extenso ลาดกระบังนะคะเป็นบ้านเดี่ยวอีกหนึ่งโครงการจากแบรนด์ The Extenso นะคะ มาในราคาเริ่มต้น ห้า จุดห้าเก้า ล้านบาท แล้วก็ยังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวบนพื้นที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไปนะคะ แล้วก็บ้านที่นี่เนี่ยจะมีให้เลือก สอง แบบด้วยกันค่ะ ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า และ สองร้อยหกสิบสอง ตารางเมตรนะคะ เป็นบ้านที่ได้ สองถึงสาม ที่จอดรถ แล้วก็การออกแบบแปลนเนี่ยจะคล้ายกันเลยค่ะ มีห้องชั้นล่างจัดเป็นห้องผู้สูงอายุได้ ได้ครัวแบบปิดด้วยนะคะ โดยบ้านไซส์ใหญ่เนี่ยจะมีพื้นที่เฉลียงด้านข้าง สามารถจัดเป็นมุมนั่งเล่นชมสวนแบบ semi outdoor ได้ แล้วก็ชั้นสองเนี่ยจะเป็นโซนห้องนอนทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ จะมีจำนวนยูนิตเยอะทีเดียวค่ะ สามร้อย หลัง ทำให้พื้นที่ส่วนกลางเนี่ยก็ออกแบบมาให้ใช้งานหลากหลายเลยเช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกรุงเทพฝั่งตะวันตกกันบ้างค่ะ เริ่มกันที่เขตทุ่งครุนะคะ เป็นพื้นที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่เลยค่ะ แล้วก็แม้แต่ตอกซอกซอยในเขตนี้นะ ก็มีโครงการจัดสรรเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากนะคะ เพราะว่าเป็นโซนที่สามารถเดินทางไปใช้ทางด่วนเฉลิมมหานคร แล้วก็วงแหวนกาญจนาภิเษกได้ง่ายนะคะ ทำให้เราสามารถเดินทางเข้ากรุงเทพชั้นใน หรือว่าจะเดินทางไปยังโซนอุตสาหกรรมใกล้เคียงอย่างพระรามสอง หรือว่าสมุทรปราการได้ค่อนข้างสะดวกเลยค่ะ ทำให้โซนนี้นะมีบ้านจัดสรรเกิดขึ้นหลากหลายระดับราคาเลยค่ะ ซึ่งเขตนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง โครงการด้วยกันนะคะ กับที่แรกค่ะ อาริชาเลียบวงแหวนประชาอุทิศค่ะ ในราคาเริ่มต้น ห้าจุดสามเก้า ถึง เจ็ดจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทค่ะ โครงการนี้นะคะตั้งอยู่ในซอยประชาอุทิศ เจ็ดสิบหก เข้ามาจากทางคู่ขนานวงแหวนกาญจนาภิเษกเพียง สองร้อย เมตรเท่านั้น โดยบ้านเดี่ยวของที่นี่นะคะจะมีให้เลือก สอง แบบด้วยกันค่ะ พื้นที่ใช้สอย สองร้อย และ สองร้อยสี่สิบสอง ตารางเมตรค่ะ บนพื้นที่ดินเริ่มต้นประมาณ ห้าสิบ ตารางวาค่ะ ซึ่งจุดเด่นของการวางผังบ้านที่นี่ก็คือบ้านเขานะคะ จะเป็นบ้านหน้ากว้าง ดูหลังใหญ่ โดยบ้านไซส์เริ่มต้นเนี่ยจะสามารถจอดรถได้ สาม คันนะคะ ส่วนบ้านไซส์ใหญ่เนี่ยจะจอดรถได้ สี่ คันเลยค่ะ แล้วก็บ้านที่นี่นะจะมีห้องนอนชั้นล่างที่สามารถจัดเป็นห้องนอนหรือฟังก์ชันอื่นๆก็ได้ค่ะ ส่วนชั้นสองก็จะมีอีก สาม ห้องนอนค่ะ มาต่อกันที่โครงการศิวารมปาร์ควงแหวนประชาอุทิศ เจ็ดสิบหก ค่ะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่ตั้งอยู่ซอยเดียวกับโครงการก่อนหน้าเลยค่ะ แต่ว่าจะเข้าไปลึกกว่าประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรค่ะ ที่นี่นะคะเขาจะโดดเด่นในเรื่องของการออกแบบบ้านในสไตล์นอร์วีเจียนค่ะ หลังคาจั่วสัดส่วนสวยงาม และที่สำคัญนะคะ เขามีพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นใหญ่สุดในบรรดา สิบเอ็ด โครงการนี้เลยค่ะ โดยบ้านเดี่ยวไซส์เริ่มต้นเนี่ยก็มีพื้นที่ใช้สอยเยอะถึง สองร้อยสิบสองจุดแปด ตารางเมตรแล้วค่ะ ส่วนการออกแบบนะคะ ก็จะเน้นเป็นบ้านหน้ากว้าง ดูหลังใหญ่ แล้วก็สามารถจอดรถได้ถึง สาม คันเลยค่ะ ส่วน Facility ของที่นี่ก็มีคลับเฮาส์ ฟอร์มโฉบเฉี่ยว พร้อมฟังก์ชันให้ใช้งานครบค่ะ สุดท้ายค่ะกับเขตหนองแขมนะคะ เป็นเขตที่เดิมทีเนี่ยจะเป็นพื้นที่ราบลุ่มเกษตรกรรมนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีความเจริญจากในเมืองเขตข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นเขตบางแคหรือว่าภาษีเจริญเนี่ยขยายตัวมามากขึ้นทำให้เขตหนองแขมในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีโครงการจัดสรรทยอยเกิดขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับเขตนี้นะคะ เราจะมี หนึ่ง โครงการด้วยกันค่ะ ซึ่งก็คือโมเดิร์นเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด นะคะ ในราคาเริ่มต้น ห้าถึงเจ็ด ล้านบาทค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวอีกหนึ่งโครงการจาก Developer เจ้าใหญ่อย่าง เอ พี ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะจะตั้งอยู่บนถนนที่สามารถเชื่อมกับถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือได้ แล้วก็สามารถเดินทางมายังโครงการโดยใช้เส้นเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด ก็ได้ หรือว่าจะใช้เส้นเพชรเกษม หกสิบเก้า ก็ได้เช่นกันค่ะโดยจุดเด่นของที่นี่ก็คือเขามีบ้านเดี่ยวให้เลือกเยอะถึง หก แบบด้วยกันค่ะ พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร ไปจนถึง สองร้อยสามสิบห้า ตารางเมตรค่ะ ส่วนการจัด layout เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปค่ะ บางแบบก็จะมีห้องนอนชั้นล่างรองรับผู้สูงอายุได้ บางแบบก็จะมีห้องอเนกประสงค์ให้จัดเป็นห้องทำงานหรือฟังก์ชันอื่นๆก็ได้ แล้วก็มีแบบหนึ่งที่แป้งค่อนข้างชอบก็คือเขามีห้องนอนชั้นบน สอง ห้องซึ่งมีขนาดใหญ่เหมือนกันแบบ Double Master Bedroom เลยค่ะ สามารถรองรับได้ทุกไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยนะคะสำหรับส่วนกลางที่นี่นะคะ ก็มีครบครันเลยทั้งคลับเฮาส์ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ และสวนตามมาตรฐานของ เอ พี เลยค่ะ ครบแล้วทั้ง สิบเอ็ด โครงการนะคะ ใครอยากเปรียบเทียบโครงการไหนบ้าง เราทำตารางสรุปไว้ให้ตามนี้เลยค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าข้อมูลของเทปนี้เนี่ยทาง Think of Living เราทำ research กันเยอะมากๆเลย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆถูกใจแป้งก็อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่องของพวกเราไว้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากอัปเดตข้อมูลและราคาปัจจุบันของแต่ละโครงการนะคะ เดี๋ยวแป้งแปะ Official Website ของทุกโครงการไว้ให้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ เข้าไปอัปเดตกันได้สำหรับวันนี้แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ